ภาวาภาราหเว ปัญจขันธา ปัญจขันธ์เป็นภาระหนัก ปัญจขันธ์คือหมายร่างกายของมนุษย์ทุกคน เราถึงสัตว์เดรัจฉาน เป็นภาระหนัก หมายความว่าร่างกายของเรานี่เป็นของหนัก เป็นภาระหนัก ภาระคือสิ่งบำรุง รักษาบำรุงกายนี่เป็นของหนัก เพราะเต็มไปด้วยทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ประสบสิ่งที่ไม่พอใจก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ ไม่ได้ตามความปรารถนาก็เป็นทุกข์ ร่างกายเป็นภาระที่จะต้องค้ำจูนอุดหนุน บริบูรณ์รักษาพยาบาล คงที่อยู่เสมอปกติไม่เสื่อมโทรม ไม่ตาย เรียกว่าความทุกข์นั่นเองเป็นภาระหนักคือความทุกข์ ร่างกายของคนนี้เป็นของ อยู่ด้วยการค้ำจูนอุดหนุน สนับสนุนใส่ใจเจ้าของ จึงจะไม่ดับจึงไม่แตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นภาระในการ บริโภคอาหาร กายต้องอาศัยอาหารเป็นอยู่ การบริโภคอาหารก็เป็นของทุกข์ ที่จะแสวงหาเครื่องบริโภคมา ได้บริโภคใช้สรร เป็นภาระหนัก เรียกว่าหนักในการหาเลี้ยงชีพ หนักในการที่ต่อสู้แข่งขันแข่งดีกัน เพื่อแสวงหาทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์สมบัติ แสวงหาเครื่องเลี้ยงชีวิต เกิดเป็นเถียง ผิดท้องผิดต้องคล้องของกัน เพราะแย่งหน้าที่ที่จะหาเลี้ยงชีพของตนเอง เป็นทุกข์เพราะการเลี้ยงดู บริโภคใช้ฉัน ไม่กินก็ไม่ได้ จึงแสวงหาเครื่องเพื่อจะได้กิน เรียกว่าอุตสาหะพยายามปักใฝ่ใส่ใจ หาเครื่องเลี้ยงที่จะมาเลี้ยงตัวเองได้ให้มันได้ไม่ให้มันแตก เป็นภาระที่ต้องหากัน ตลอดตั้งแต่วันเกิดจนตาย ไม่เคยหยุดเคยหย่อนเลย กินบริโภคเข้าไปแล้ว อยู่ในท้องแทนที่จะเสร็จธุระเพียงแค่นั้น มันก็ไม่เสร็จ ข้าวปลาอาหารที่บริโภค เข้าไปในท้องแล้วเกิดปัญหาที่จะต้องถ่ายออก เป็นทุกข์ชั่วครั้งชั่วคราวคือการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง เพราะเป็นภาระหนักที่จะต้องหากิน ที่เข้าไปแล้วเป็นภาระหนักที่จะต้องถ่ายออก ถ่ายปัสสาวะถ่ายอุจจาระออก เป็นภาระหนักทุกข์ หมดอุจจาระหมดปัสสาวะมาแล้วหน้า ยิ้วหิว เราตาใหญ่ หิวหน้าคิ้วหิวกำหนด เพราะความทุกข์บังคับ ไม่ว่าฝนหรือแดด ไม่ว่าร้อนหรือหนาว มันก็ปวดถ่ายแล้วก็อยู่ไม่ได้ เป็นความทุกข์อยู่ เมื่อไปถ่ายออกแล้วก็มีความสบายขึ้นหายทุกข์ไปเพราะ ปวดท้อง หายไปเพราะปวดปัสสาวะ เพียงครั้งเดียวก็ไม่พอ วันหนึ่งหลายครั้ง การถ่ายออก การถ่ายก็ต้องทำส้วมทำห้องน้ำ เพื่อหาที่กำบัง ถ่ายออกไปแล้วเป็นภาระที่จะต้องหาเครื่อง กำบังหาส้วมหาห้องน้ำ มีพร้อมทั้งน้ำไม่ขาดจะหาบริโภค เทอุจจาระเทน้ำ ไหลอุจจาระอุจจาระปัสสาวะออก ก็เป็นภาระหนักต้องแสวงหาน้ำ ขุดเป็นบ่อน้ำหรือป่าปลา แล้วแต่ความสะดวก แสวงหามาได้ให้บริการเพื่อ คลายทุกข์ออกไปได้ เที่ยวไปถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ นับครั้งไม่ถ้วนที่เกิดมานี้ ไม่ว่าเพียงแต่เกิดมาเลยเพียงปีหนึ่งก็ลำบากนับไม่ถ้วนแล้ว จนย่อเข้ามาเพียงวันหนึ่ง การถ่ายครับ วันละครั้งสองครั้ง ปัสสาวะก็หลายครั้ง มันเป็นของภาระหนัก เพราะร่างกายนี้ คือความทุกข์บังคับ ความแก่ก็เป็นทุกข์ การบริโภคหลับนอนก็เป็นทุกข์ต้องหาที่หลับที่นอนที่ พักผ่อนอัธยาศัยตามความสบาย ต้องใช้ของบริโภค ต้องหากิน ว่าจะได้ข้าวได้น้ำมาก็เป็นของลำบาก ไม่หยุดหย่อนผ่อนผันแม้แต่วันเดียว ก็สำหรับที่ให้ถ่าย สำหรับที่จะต้องล้างภาชนะ ต้องมีน้ำกว่าจะมีน้ำต้องขยันหมั่นเพียรแสวงหา ไม่แสวงหาไม่ได้ทั้งบริโภคดื่มกินหรือ ชำระล้าง หัวส้วม เป็นภาระหนัก ตักไปแล้วก็เต็มแล้วก็หมดอีก หมดแล้วก็ตักอีก ไม่หยุดหย่อนผ่อนผันเลย ไม่เช่นนั้นก็ไม่อยู่ไม่ไม่อยู่ไม่ได้ น้ำตักมาเต็มแล้วหลายวันก็หมดแล้ว ตักอีก โดยเพราะอาหารการกิน ข้าวปลาอาหาร ว่าจะหามาได้ก็ลำบากเป็นทุกข์ ปล่อยปละละเลยไม่ได้ ไม่ของมีพ่อ ไม่ของพอบริโภคใส่สัน ก็เป็นทุกข์แสวงหาก็เป็นทุกข์ได้มาก็เป็นทุกข์ มาหุงมาต้มมาแกงมา ปิ้งมา ต้มอย่างไรเพื่อเป็นอาหารให้สุก กว่าอาหารจะสุกบริโภคใช้สัน ก็ต้องใช้กำลังเวลา ทำอาหารปรุงอาหารเสร็จแล้ว ต้องใช้ภาชนะ มีถ้วยมีชามมีช้อน สำหรับตักกินอาหารบริโภคอาหาร เปื้อนเปิดมาแล้วไปล้างอีก หลังจากกินแล้วก็ต้องล้างอีกล้างภาชนะ กินแล้วต้องล้างล้างแล้วต้องเก็บ เก็บแล้วต้องมาใส่อีก ใส่อีกล้างอีก ล้างแล้วต้องเก็บอีก ถ้วยชาม ภาชนะที่ใส่อาหาร หุงต้ม เป็นถ้วยแกงถ้วย น้ำพริกหรืออะไรก็ตาม แตก ทำลายไปหลายชุดแล้วเอามาไว้หลายชุดแล้วจะเกิดมานี่แต่ละคนละคน นับเป็นร้อยเป็นพัน มันหยุดหย่อนเลยเพื่อบริหารร่างกายปัญจขันธ์ให้มันบดให้มันตาย ให้มันแตกทำบทนั้นก็มันแตกทำลาย ตาย หมดลมหายใจเข้าออก ยังมีทุกข์ประจำ คือปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ เป็นของที่ ไม่ถ่ายตลอดวันก็ตามแต่ก็ต้องมีตลอดทั้งวัน ไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ผ่อนไม่ผันเลย ต้องเข้าปลาอาหาร เอามาแล้วก็กินหมด หมดแล้วหาอีก ต้องมีที่เก็บต้องมีที่นอนที่พักผ่อนมีพักผ่อนอาศัยให้มีความสบาย มีบ้านมีเรือน ต้องมีผัวมีเมีย ภาระหนัก ปัญจขันธาขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ปัญจขันธาร่างกายนี่เป็นทุกข์ ถ้ามีสามีภรรยาบวกกันเข้ากับเป็นยี่สิบ ทุกข์ยี่สิบอย่าง สิบขันธ์ ขันธ์ห้า สามีขันธ์ห้า ภรรยาขันธ์ห้าเป็นสิบ มีลูกออกมาอีกห้า เป็นยี่สิบห้าสามสิบห้า เป็นภาระแบกหนัก ค่ำไม่ยืนคืนไม่ได้พัก ต้องแสวงหาเครื่องบำรุงร่างกาย ตามปกติไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็รักษาพยาบาลอีก ค่ายุค่ายา กินแล้วก็ หายแล้วก็เป็นอีกเป็นอีกก็หายอีก คอยแต่จะตายอยู่ตลอดทุกเวลา ทุกข์เพราะการหากินทุกข์เพราะประจำ หนาวร้อน ถึงฤดูร้อนก็ร้อนจนว่า ไม่มีความผาสุก ถ้ามันหนาวแล้วดูหนาวก็หนาวจน ซึมเข้าไปในกระดูก ต้องหาเครื่องนุ่งเครื่องห่มหนาๆผ้าห่มหนาๆ เพื่อบำบัด ทุกข์เพราะร้อนทุกข์เพราะหนาวเป็นประจำอยู่ทุกปี ทุกข์เพราะการหากิน แต่ละวันแต่ละวันก็เป็นทุกข์ คิดไปแล้วไม่มีความสุขเลยในร่างกาย ปัญจขันธ์นี้ไม่มีความสุขเป็นภาระหนัก ผู้ที่เจ้าของของร่างกายแต่ละคนแต่ละแต่ละตัวแต่ละตัวคนตัวคน เป็นก้อนทุกข์ของแต่ละคน เสือกกระสนดิ้นรนพยายามพยายามให้มันเป็นอยู่ ให้ไม่ตาย ภาระหเวปัญจขันธาภาระหนักปัญจขันธ์นี้เป็นของหนัก ทำไร่ทำนาเพื่อหาได้เข้า มาเพื่อจะบริโภคใช้สรร ทำนาก็ไถปิ้นแผ่นดินขึ้นมา ไถไปแล้ว ดำไปแล้ว เกี่ยวเข้าไปแล้ว เก็บมาใส่สางใส่เหล้าไว้ ออกมาตำออกมาสี แล้วก็ไป แช่น้ำแช่ข้าวไว้ก็จะได้ นึ่งในวันรุ่งขึ้น ทำนี้ตลอดเวลาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน เป็นภาระหนัก ขันผู้เดียวห้าขันรวมกันสองพ่อเมียเป็นเป็นสิบขัน ลูกอีกคนละห้าขัน ลูกห้าคนก็ยี่สิบห้า สามสิบห้า เป็นของหนัก ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เห็นความเห็นโทษของปัญจขันธ์ เพราะ อะไรยังมีทุกข์เพราะเกิดมานั่นเอง สังคิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขา รวมยอดในคนทุกข์คือปัญจขันธ์นี่เป็นทุกข์ เป็นก้อนทุกข์ ภาระหนักแต่ละคนแต่ละคนต้องอุ้มชูแสวงหา มาตลอด กินไม่แล้วสักทีดื่มน้ำไม่แล้วสักที ถ่ายอุจจาระก็ไม่แล้วสักที ถ่ายปัสสาวะก็ไม่แล้วสักที ภาชนะเอามาใส่แล้วก็เก็บเก็บแล้วก็ใส่ อยู่อย่างนี้ประจำ ถ้าเรามารับตานึกดู ภาระธุระแต่ละวัน น่าเบื่อหน่าย น่าเบื่อหน่ายน่าอิจฉารัอาใจ มันไม่เสร็จไม่แล้วสักที หิวก็เป็นทุกข์กินเข้าไปแล้วก็เจ็บท้องเจ็บไส้ก็เป็นทุกข์ ไปถ่ายออกก็เพราะบำบัดทุกข์ ถ่ายไปแล้วเกิดปวดท้องปวดปัสสาวะอีก วุ่นวายอยู่นี่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าเป็นความทุกข์ เพราะความไม่เที่ยงก็เป็นของเหตุเกิดทุกข์ทุกขังอนิจจัง อนิจจังทุกขัง มันไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์ เพราะว่า อิ่มแล้วก็อิ่มตลอดไปก็ไม่ได้ ต้องหิวต้อง ย่อยให้หมดเป็นอุจจาระปัสสาวะไป แต่ที่จะแล้วมันก็ไม่แล้วพอเป็นใหม่อีกมาอีก คอยรักษาอยู่ตลอดเวลา มันเที่ยวจะแตกจะตายอยู่วันละร้อยครั้ง แต่เราพอเป็นเจ้าของก็พยายามปกป้อง คุ้มครองแสวงหาปัดปัดเป่า ใครได้ป่วยก็เข้าโรงพยาบาล กินยา ยาไว้ รักษาไว้ ไม่ให้มันแตกไม่ให้มันดับ ชื่อว่าเป็นทุกข์ ปรารถนา ไม่ได้สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะ พิพากจากกันไป มีผัวก็ทุกข์เพราะผัว มีเมียก็เพราะทุกข์เพราะเมีย มีลูกก็ทุกข์เพราะลูก แต่มันไม่ตายยังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ทุกข์หาบริการร่างกาย เลยหาอาหารมาเลี้ยงดูตลอด แต่มัจจุราชความตายมาพัดพรากจากกันไป ลูกตายเสียเมียตายจาก พ่อแม่ตายจาก พี่น้อง พี่ชายน้องๆตัวเองก็ตาย ก็เป็นทุกข์ นี่ตะก้อนทุกข์นั้น ไม่มีก็ไม่ได้ ถ้ามีแล้วก็เป็นทุกข์ ด้วยเหตุนี้ท่านพระอริยะเจ้าทั้งหลายท่านพิจารณาอนิจจังอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นสังขารเป็นก้อนทุกข์น่าเบื่อน่า อาใจ จึงไม่อยากว่าเกิดอีก หาทางที่จะไม่ให้เกิด ถ้าเกิดมาแล้วก็ไม่อย่างนี้แหละ จะหลีกพ้นไปที่อื่นไม่ได้ ต้องค้ำจุนอุดหนุนกันตลอดเวลา เป็นความทุกข์ เพราะฉะนั้น เราใช้ภาวนาถึงบัญจขันธ์ ร่างกายยกกายขึ้นเป็นพิจารณา ถ้าเป็นก้อนทุกข์จริงหรือไม่ตามพระพุทธเจ้าว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขันธ์ห้าเป็นทุกข์ บาลาหเวปัญจขันธาพระหนับของปัญจขันธ์นี้เป็นทุกข์ ท่านพระอริยะท่านจึงเบื่อหน่ายไม่อยากมาเปิดอีก ถ้าเกิดมันก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายมีกินมีขาย จะรับปัสสาวะเหมือนเดิม แสวงหาเหมือนเดิม นุนหลายขึ้นมากขึ้น ที่ทำมาหากินก็คับแคบเข้า แย่งสิ่งกันฆ่ากัน ตีกันตายเพราะแย่งที่สิ่งที่อาศัยไรนาของตัวเองและผู้อื่น ขัดผลประโยชน์กันก็เกิดฆ่าเกิดฟันกันตาย นี่ตลอดเวลา ผู้รักษาความสงบคือเจ้าหน้าที่รัฐบาล ป้องกันไว้ คนใดที่มีนิสัยเกเร พฤติชั่วเพราะกายเกิดขึ้นมาแล้ว ใช้กายไม่เป็นประโยชน์ทำลายสังคมให้เดือดร้อน ต้องมีกฎหมายมีเจ้าหน้าที่ควบคุมจับ จองจับจอง ให้เข้าคุกเข้าตาราง ตารางมันขาดจากโลกไม่ได้ ตำรวจก็ขาดจากโลกไม่ได้ทหารก็ขาดจากโลกไม่ได้แต่ละประเทศต้องมีทหารมีตำรวจ มีเจ้าหน้าที่มีกฎหมาย ข่มเหงเบียดเบียนกันไม่ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มัน เสื่อมเสียจากความสบาย ความเป็นธรรม จึงแสวงหาไม่หยุดไม่หย่อนดังกล่าวมาแล้วเรียกว่าเป็นทุกข์ เราพิจารณาอย่างนี้กำหนดพิจารณาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน คิดทบทวนในสังขารความแก่ความเจ็บความตายนี่แหละเป็นอารมณ์ นึกไปนึกไปนึกของทุกข์อะไรบ้างที่เป็นของทุกข์ ที่กล่าวมาให้ฟังนี้พอเป็น อุทาหรณ์ที่จะนำไปคิดได้ พอคิดไปคิดมาคิดไปคิดไปแล้วก็เบื่อหน่ายปัญจขันธ์เบื่อหน่ายร่างกาย ทุกข์ไม่หยุดไม่หย่อน กินไม่แล้วมา เสร็จสักที ก็เป็นเหตุให้มีจิตเป็นสมาธิได้ จิตก็มารวมลง ขาดความยึดมั่นถือมั่น ในร่างกาย ภาระธุระหน้าที่ สัมพันธ์พี่น้องลูกหลาน บิดามารดาของกัน ตายจาก ไปแล้วก็มีความคิดถึงอะไรอาวรณ์ทุกโศกเข้าปริเทวะ ก็โสมนัสอุปายาส แคลงใจ ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น จะเห็นความละเอียดถี่ถ้วน ต้องจิตเป็นสมาธิ อย่ารู้ลึกซึ้งเห็นบริบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่อง ดังนั้นการบำเพ็ญสมาธิจึงเป็นของสำคัญ ที่เราจะตัดห่วงทุกข์เหล่านี้ออกได้ สิ้นสุดอยู่ที่เป็นพระอรหันต์ ท่านมรณภาพแล้วก็ดับขันไปเลยไม่ต้องมาเกิดอีก ไม่ต้องมากินข้าวอีกไม่ต้องมากินน้ำอีก ต้องมาขี้มาเยี่ยวอีก เป็นทุกข์เป็นสุขสบาย ไม่เกิดมา เพราะฉะนั้นตั้งใจบำเพ็ญสมาธิภาวนา รวมจิตให้มันอยู่ในอารมณ์ที่เราต้องการให้มันนิ่ง ภาวนาต่อไป